หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดลังแอนฟิลด์รับการมาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลตลอดเวลา 80 กว่านาที ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างปิดช่องทำลายจังหวะซึ่งกันและกัน และแล้วฟรีคิกของโดมินิกโซบอสไลก็มาตัดสินผลการแข่งขันทั้งหมด เมื่อวางบอลไกล 30 หลาถูกซัดด้วยเท้าขวาพุ่งเสียบมุมบนชนิดที่ดาวิดลายาพุ่งเต็มเหยียดก็เอาไม่อยู่ และนั่นคือประตูแรกของฤดูกาลที่อาร์เซนอลจะต้องสังเวย และเป็นลูกยิงที่สวยงามเฉียบคมมากๆ โซบอสไลผู้ปิดทองหลังพระ ตั้งแต่ฟิมปงเจ็บแบรดดี้ไม่ฟิต เขาถูกขยับมารับบทแบ็คขวาตำแหน่งที่ไม่มีอยู่ในสคริปต์ตอนย้ายมาจากไลป์ซิกในปี 2023 แต่เขากลับสร้างผลงานได้เนียนกริบปิดการเล่นของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ และยังลดความน่ากลัวของคาลาฟิออรี่ได้อย่างชะงักชะงัน จนพาหงส์แดงตะแคงฟ้าชิงตำแหน่งจ่าฝูงหลังอันดับหนึ่งได้สำเร็จ จึงเป็นบทพิสูจน์ว่าโซบอสไลเหมาะสมกับตำแหน่ง Player of the Match เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน